สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ กอดอั้นอุ่นไหมจ้าแม่จ๋าเป็นความรู้สึกที่แอดมินเห็นภาพบรรยากาศความอบอุ่น ที่บรรดาแม่แม่ เอฟ ซี เจ้าภาพที่ขอนแก่น ได้มอบความรักความอบอุ่นให้กับน้องไรอัลตั้งแต่บรรยากาศการต้อนรับการขึ้นเวทีมินิคอนเสิร์ตหลังมินิคอนเสิร์ตส่งกลับห้อง ส่งขึ้นรถที่โรงแรมกลับเครื่องบินไปดอนเมืองทำเอาน้องไรอัลกาจบัณฑิตต้องออกมาพูดความรู้สึกเป็นคลิปพิเศษ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ นี่คือช่วงบรรยากาศที่น้องไรอัลลงจากเวทีแล้วก็บรรดาแม่แม่ เอฟ ซี เจ้าภาพก็มอบของขวัญของที่ระลึกให้กับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับทุกคน แล้วก็ยังเข้าคิวรอมอบอย่างที่เห็นตามภาพเลยครับ
แม่แตมถ่ายให้เขาหน่อยถ่ายให้คนนี้
กว่าจะถึงประตูทางออกเพื่อที่จะกลับห้องพักนะครับ ก็ต้องแวะถ่ายภาพรับของขวัญจากบรรดาแม่ๆและ เอฟ ซี บรรยากาศอย่างที่เห็นตามภาพเลยครับทุกคนน้องไรอัลก็น่ารักมากครับทุกคน ใครขอถ่ายภาพก็ให้ถ่าย ใครขอกอดก็ให้กอด เซลฟี่ด้วยเห็นไหมครับทุกคน สมแล้วครับที่ได้เป็นศิลปินในดวงใจลูกชายแห่งชาติ โอ้ย อบอุ่นชื่นใจจริงๆครับทุกคนแอดมินเองก็ชมเพลินจนลืมบรรยายไปเหมือนกันครับทุกคน ชมไปยิ้มไปครับ กว่าจะผ่านด่านบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านะอา เป็นไงครับทุกคน เห็นแล้วชื่นใจไหมครับ น้องไรอัลก็น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ถือเนื้อถือตัวเลยครับทุกคนเดินมาส่งกันถึงประตูทางออกไปยังเซลฟี่ยังถ่ายภาพกันอีกไหมเห็นไหมครับทุกคน จากเวทีกว่าจะถึงประตูทางออกครับทุกคน ผ่านทุกโต๊ะต้องถ่ายภาพเซลฟี่ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ทางน้องไรอัลแล้วก็ เอฟ ซี ตามภาพเลยครับทุกคน กอดคนละนิดคนละหน่อยจนถึงห้องพักกันเลยละครับ น่ารักอบอุ่นชื่นใจแทนบรรดาแม่แม่ เอฟ ซี เจ้าภาพทุกท่านนะครับ
ขาตั้งกล้องยาวกว่า
เราก็ตัดมาที่บรรยากาศแม่แม่ เอฟ ซี เจ้าภาพที่ขอนแก่นมาส่งน้องไรอัลกาจบัณฑิตขึ้นรถตู้เพื่อที่จะไปนั่งเครื่องบินกลับดอนเมืองครับทุกคนบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นเช่นเคยครับ
เห็นสิกล้องเขาเห็นชัดมาก แม่ฮายาต้องขยับเข้าหลังแม่แมวหน่อยเออ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่เป็นเพียงตัวอย่างคลิปบางช่วงบางตอนเท่านั้นเองนะครับทุกคนถ้าอยากจะชมคลิปบรรยากาศเต็มๆสามารถไปรับชมได้ที่บ้านนี้มีไรอันนะครับแอดมินจะวางลิงก์คลิปไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนถัดจากขึ้นรถตู้ไปนั่งเครื่องกลับดอนเมืองก็เป็นคลิปพิเศษที่น้องไรอันพูดถึงงานปิดที่ขอนแก่นนะครับ
วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดนะครับของแม่ตุแม่ตุ๋ยแม่ตุ๋ยกับคนงานเกษียณของคุณแม่พิซซี่นะครับก็โอ้แม่ต้อนรับกันดีมากนะครับวันนี้ตั้งแต่สนามบินเลยแล้วก็ยาวมาถึงที่นี่ด้วยก็ดีใจดีใจครับที่วันนี้ได้มา เขาเรียกว่าโชว์แม่ก็ดูมันดูมาบ่อยแล้วล่ะวันนี้แต่ว่ามาใกล้ชิดกันมากมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้มาขอนแก่นครั้งที่ครั้งที่สองมั้งน่าจะครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกมาน่าจะเป็นงานงานปิดปิดแบบมิดชิดเลยใช่ครับไม่ได้เจอใครวันนี้ก็ได้มาเจอแม่ๆเยอะเลยนะครับดีใจที่ยังคิดถึงแล้วก็ยังรักกันอยู่นะครับก็ วันมีโอกาสก็จะมาเที่ยวแอบมาเที่ยวดีกว่าใช้คำว่าแอบมาเที่ยว จะได้ไม่ต้องโฉงฉาง ฮะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับบ้านนี้มีไรอันนะฮะทางช่อง YouTube นะครับฝากไว้ด้วยก็จะมีคลิปอ่า เรียกว่าเบื้องหลังเบื้องหลังดีกว่านะฮะมาฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย